สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่ห้างไอคอนสยามนะครับผมวันนี้ตูนก็ออกมาโดยที่สโลแกนเหมือนเดิมนะครับต้องไม่ขาดสารครับผมนี่ให้ดูครับ เรามีการเตรียมกับข้าวมาด้วยนะครับเผื่อแบบว่าเราฉุกเฉินเวลาหาร้านอาหารไม่ได้คือจะบอกว่าต่อให้เป็นนักกีฬาเพาะกายปกตินะครับที่ทานอกไก่หรืออะไรแบบเนี้ยเวลามาข้างนอกบ้านแบบเนี้ยเขาก็ต้องพกอกไก่มาด้วยเพราะว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามคือเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองหรือว่าเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเตรียมมาเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยคือเป็นอาหารประเภทไหนแล้วก็สารอาหารเป็นยังไงนะครับอย่างตู้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ครับก็เป็น เทมเป้ผสมกับ หมูสับวีแกนนะครับผมแบบว่าผัดเป็นผัดหน่อไม้อย่างนี้มานะครับผมแล้วก็เราออกมาข้างนอกง่ายมากครับเราแค่สั่งข้าวเปล่า หรือว่าสั่งอะไรก็ได้ที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบที่ว่าเราคำนวณได้ว่ามันมีสารอาหารประมาณไหนนะครับผม ไปครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาที่ตูนทานมื้อนี้จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับมีเต็มเป้มีเนื้อจากพืชพวกนี้คือโปรตีนสูงทั้งหมดนะครับกล้ามชอบนะทานแบบนี้ นี่ครับเพิ่มรสชาตินิดหน่อยด้วยการที่ใส่พริกหวานหรืออะไรแบบนี้ครับถ้าใครทานแล้วไม่ชอบก็เพิ่มพริกผงได้ ประมาณนี้นะครับผม อย่างตูนเนี่ยตูนจะเพิ่มพริกผงครับ enjoy ครับง่ายๆบังเอิญมากเลยอ่ะคือมาไอคอนสยามแล้วคือมาเจอร้านวีแกนด้วยครับมีด้วยครับพี่น้องดูได้เลยครับผมเป็นร้านแบบมีคำว่าวีแกนคือชัดเจนมากเลยแล้วก็ตัวอักษรสีแบบสีไม่ค่อยเด่นนะครับว่าบาสเกตนะครับเป็น vegan basket นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเขาให้เราเอากล้องไปถ่ายได้หรือเปล่านะ อันนี้คืออะไรครับ นี่คือ
มีดาร์กช็อกโกแลต
มะพร้าวกรอบใช่ไหมครับ
ข้าวโพดน่ากินนี่
ข้าวโพดนะฮะอันนี้เน้นดูทรงนั้นน่าจะหวานน่าดูนะครับ
ใช่
นี่อะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเฮ้ยหากินยากอันนี้หากินยากมาก มีเยอะเลยมีกล้วยมี ฟักทอง อันนี้ฮะแตงโมกรอบมีด้วยเหรอ
นี่อะไร
มาโยเป็นมายองเนสค่ะอันนี้ พาสโตก็พาสต้า อือฮึ ไปดิ เป็น plant based sauce อือฮึ อันนี้ของ Veganerie นี่ถึงว่าทำไมทำน่ากินจัง อือฮึดูครับ
เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยอ่ะ
ใช่พี่มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเป็นเหมือนวีแกนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอะ ดูฮะ
อืมอร่อย
ครับ ดูดิ drinking chocolate อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับสำหรับดื่มนะฮะ อือฮึเฮ้ยน่าสนใจมากไม่เคยเห็นแบบนี้เลย โอ้ดูแต่ละอย่างเยอะแยะละลายตาไปหมดดูครับ นี่เป็นแคบหมู แคบหมูวีแกนรสบาร์บีคิว90 แคลนะครับ โอ้โหนี่เหมือนกันเลยเป็นแคปวีแกนนะครับ ดูแต่ละอย่าง คือมาที่นี่วันนี้ช็อกมากไม่น่าเชื่อว่ามีพวกนี้ขายด้วยนะครับ นี่อะไรอะ กระเทียมเมล็ดข้าวโพดหวานอบกรอบรสเกลือทะเลพริกไทยดำ นี่ของแบบนี้ด้วยเหรอ ดูดิ มะม่วงหิมพานต์เคลือบมะพร้าวทรัฟเฟิล ธรรมดาที่ไหนล่ะครับแล้วดูแคล ดูดิครับ330มะม่วงหิมพานต์กับแคลนี่คือเป็นของคู่กันแบบ เดิมๆมันก็แคลมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อ่าฮะอันนี้คือมะขามนะครับ
เป็นพัน
จะเป็นพวกโปรตีนวีแกนใช่ไหมครับโปรตีนวีแกนนะฮะ แล้วก็ นี่ครับเป็นสารพัดถั่วนะครับผมนี่ฮะ นี่คืออะไรเอ่ยพาเมซานชีสเหรอของ Veganerie นะครับ น่ากินมากเอาจริงๆแล้วนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อือหือ เยอะแยะไปหมดเลย ช็อกโกแลตน่ากินนะครับเห็นเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีพวกแบบนมเอยอะไรเอยแบบนี้ครับคือเข้ามาในนี้คือมันมีของที่แบบว่า มั่นใจได้เลยว่าวีแกนไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกคุณเจอสิ่งที่ใกล้เคียงกับซูเปอร์มาร์เก็ตมากที่สุดเลยนะครับที่เนี่ย ดูได้เลยครับ เยี่ยมเยี่ยมมากครับผมอันนี้ก็เป็นพวกแบบ เนื้อหมูวีแกนเนื้อจากวีแกนอะไรอย่างเงี้ยครับ plant-based วีแกน ทั้งนั้นเลย หลายตัวที่เราไม่เคยเห็นนะเอาจริงแล้ว นี่ใช่หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ใช่หมดเลยเหรอ สุดยอดอ่ะสุดยอดครับผม นี่ดูได้เลยเนี่ยถ้าเป็นชีสนี่คือจะเป็นตัวนี้เลย ชีสมีคำว่าวีแกน วีแกนหมดเลยโอ้ยนี่ครั้งแรกของข้าพเจ้า นะครับ เครื่องดื่มอะไรคืออันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับสายสุขภาพวีแกนแน่นอน อันไหนครับ อ่าฮะจะเป็นพวกแบบเนื้อจากพืชมีเทมเป้ด้วยนี่ครับ โอ้โหแต่ละอย่างมานี่คือสบายมากไอคอนสยามคือแบบสบายมากเข้ามาที่นี่ เครื่องปรุงครับดู เครื่องปรุงวีแกนตรงนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจมากครับ ใครดูไม่ทันแคปดูได้ครับ คุณดูครับน้ำจิ้มไก่แต่มีคำว่าเจมันก็คือวีแกนนะฮะ ซอสขิงซอสพริกโอ้ยน่าสนใจมาก บอกเลยวันนี้ต้องมีของติดตัวไปแน่นอนนะครับวันนี้ น่าสนใจมากเลยอันนี้มีโอ๊ตคุกกี้ด้วยนะครับ ไม่นมไม่ไข่ไม่เนยไม่ผสมถั่ว นะครับ เป็น คีโต65แคลต่อ piece ก็คือ65แคลต่อชิ้นใช่ไหมครับ ผมว่ามันก็แคลค่อนข้างจะน้อยเลยนะ โอเคอ่ะมาที่นี่คือมีของกินแบบใช้คำว่าเต็มสูบของวีแกนเลย คุณอยู่สบายมากอ่ะคุณใช้ชีวิตแบบวีแกนที่นี่สบายมากบอกได้เลย โคตรอิจฉาคนกรุงเทพเลยครับ เราเจอพวกนมอะไรแบบ clean ๆเงี้ยมาเยอะนะฮะดูครับ cashew milk เป็นนมเม็ดมะม่วงนะครับ40 แคลเจอข้างขิงใส่นะฮะ30 แคล unsweet นะครับผม soy free ดูดิครับ คือแบบที่นี่คือแบบอยู่ง่ายมากอ่ะ มาที่นี่คือกินวีแกนมาสบายๆเลย อิจฉาคนกรุงเทพครับ ข้างๆร้านนะครับ มันมีร้านนี้อยู่นะครับผมเป็นร้านชื่อ Tofu Fried Tofu Skin ฟองเต้าหู้ทอดนะครับนี่ฮะ บอกเลยมาที่นี่คือไม่ขาดสารแน่นอนนะครับ ของแบบเด่นๆทั้งนั้นเลย อันนี้เห็นพี่เขาบอกว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยนะครับ นี่ฮะมาครับ นี่คืออาหารกล้ามเนื้อของเรานะครับ ดูได้เลย นี่ครับ แม่ค้าทำอย่างนี้เลยครับนี่ครับมาได้เลยฮะชั้นไอคอนสยามชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงนะครับ อันนี้พี่เขาได้ทำการกดไว้แล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับโอเค โอ้ยอร่อย อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเต้าหู้แบบว่าไม่มีการตัดต่อพันธุกรรมด้วยนะครับ คุณอยากมีกล้ามแบบนี้นะแต่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับผมสามารถมากินที่นี่ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวไปดู รวมๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเหมาอุดหนุนที่นี่ด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้คือยูบะเหรอครับยูอ่านว่ายูบะ
ยี่ห้อยูบะ
ยูบะยี่ห้อยูบะนะครับผมเนี่ยฮะมีแบบ hot cool soy milk นะครับน้ำเต้าหู้ร้อนเย็นแต่ว่ามีนี่ฮะมีท็อปปิ้งเพิ่มได้เป็นแบบ เป็นถั่วต่างๆเป็นน้ำผึ้งใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นมัทฉะเป็นโกโก้ นี่ครับถ้าเป็นพวกวีแกนมาก็แบบว่าเลือกมัทฉะหรือโกโก้นี่คือเน้นๆน่าจะดีนะดีต่อหัวใจด้วยนะครับ เดินมาเจอป้ายอะไรก็ไม่รู้ครับอะไรเดียแทมมี่ซูเปอร์มาร์เก็ต vegan menu มีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่ก็เป็นการมาห้างไอคอนสยามครั้งแรกของตูนเลยนะครับดูครับ ไม่เคยมาเลยนะครับนี่คือครั้งแรกเลยบอกว่าอิจฉาคนที่นี่มากถือว่าเป็นห้างที่โคตรอลังการเลยนะครับโอ้โห แบบอลังการมาก เวลาเราจะขึ้นแข่งโมเดลใช่ไหมครับที่เวทีเพาะกายใช่ไหมกรรมการเขาจะบอกว่าคุณต้องทำตัวคุณให้เหมือนเป็น กวางทองครับกวางทองที่ยืนอยู่กลางป่าสง่านะครับดูนี่ครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ โอ้โหชัดเจนมากวีแกนชัดเจนมากเลยครับ โกนมถั่วโอ้โห เอาแบบไหนครับอย่างนี้เปล่า เอาไม่มีซิกแพค <laughs> ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวก็มีเองครับผม หรูเกิน โคตรหรูเลยครับ แล้วก็มาศูนย์ Apple นะครับมาหาดู iPad ดีกว่ามาดูว่าวันนี้ตูนจะได้ iPad หรือเปล่า แล้วเราก็ได้เป็น iPad มา1เครื่องครับผมเอาไว้ ใช้งานตอนนี้ครับ สวยมากครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือแบบสวยมากไม่แน่ใจว่ามีเสียงลมเข้าเยอะหรือเปล่าเพราะตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับผมแบบว่า ดูครับ เป็นห้างที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะที่เห็นนะครับ ดูแบบฮารูฮารามากเลยครับ คือแบบแลดูหรูมากแล้วลมแรงมากครับลมแรงมากตอนนี้ โอ้โหแบบสุดจัดมาก บอกเห็นเรือข้างหลังนี่คืออยากไปนั่งมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นขนมหวานนะฮะที่เราใช้เป็น อาหารหวานสำหรับวันนี้
ไปร้านนี้อีกร้านหนึ่ง
ยังถือว่าเป็นวีแกนอยู่นะครับวันนี้ ผมเดินมาเจอเพื่อนผมอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะ หล่อมาเชียว น
อ๋อเหรอ
ี่ก็เป็น
สองกล่องก็80เอง
ขนมที่เราจะกินวันนี้ฮะ อันนี้คืออาหารมื้อดึกของตูนนะฮะเป็นที่ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศรวมๆ <laughs> แวบๆไม่เห็นหน้านะครับอันนี้คือที่ตูนสั่งกินนะครับจะเป็น
เสร็จเร็วมากเลย
เมนูวีแกนทางร้านเลยนะครับเขาบอกตัวนี้เป็นวีแกนเลยแล้วก็เป็น ตัวนี่ครับ เขียวหวานเต้าหู้ฮะ ตัวนี้เป็นเต้าหู้นะครับผมอันนี้เป็นต้มยำเห็ดแล้วก็อันนี้เป็นน้ำแตงโมครับ
เบน
ทานกับข้าว
วนวนหน่อยไหมวันนี้
โอเคครับ
วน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 หน่อยไหม
enjoy ครับที่แรกเราจะให้เขาใส่เป็น
ไม่พาป้าเขาไปชม
เนื้อเทียมเข้าไปใช่ไหมครับเขาบอกว่าที่นี่ไม่รับ
วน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 
ส่วนประกอบอื่นเข้าไปในเมนูนะฮะก็ไม่เป็นไรครับดีที่เขามีเต้าหู้ให้นะครับผมถือว่ามื้อนี้แจ่มครับ
ไม่ เบน เบนเอาอีเอไปล่อ เอ500 800ไม่ต้องอะไรก็ได้นะ
ถึงที่พักแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับตูนขอตัวไปพักก่อนนะครับพรุ่งนี้มีงานบวงสรวงแต่เช้าอีก ไปแล้วครับบ๊ายบาย